สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับผม มาหาครูบาวัดป่า นะครับผม <laughs> ครูบาบอกว่าบ่าวเฒ่านะครับ มาด่วน <laughs> ครับ ฝันดีแล้วฝันดีคัก นะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม มาหอดมาถึงแล้วครับผมมื้อวานฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ฝนตกนะครับผมอยู่นี่น่าจะตกขึ้นกันพี่น้องเดี๋ยวจังไปทำคู่บาน้ำกันนะครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ออกจะ คึมๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า นะครับเมื่อวานน่าจะฝนตกด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ตกอยู่ นะครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการคู่บาน้ำกัน นะครับจังไดเพิ่นคือว่าฝันดีเนาะพี่น้อง งวดนี้สู้ต่อคู่บาเพิ่นว่านะครับท่านผู้ชม สู้ต่อ <laughs> เอานะครับมาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการคู่บาน้ำกัน นะครับผม
ห้าแปดเนาะมันขึ้นเนาะ
ครับผม กราบนมัสการครับครูบา
เออ
กราบนมัสการเจ้าค่ะครูบา
เออ
เป็นยังไงคือทรงอาอารมณ์ดีนะครับผม
โอ้ย อารมณ์ดีก็คือว่าล่ะ
งวดที่แล้วโอ้เสียดายนะครูบาเนาะ บทที่แล้วบ่เขาได้อพี่น้องได้องวดเก่า นะครับห้าแปดแปดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับออกเก้าห้าห้าเก้า
อืม
รางวัลข้างเคียง <laughs> บ่เขาพี่น้องฝนตกบ่ครับเมื่อวานครูบา
เด้ตก หึมหึมมาล่ม ตกก็คือคือเห็นนะนี่เพราะสำเนีขี้ดินไล่
ครับผม อืมจะมาเห็นเป็นห้อยคือฝนตกอยู่
อืมเดี๋ยวสักสำนี้ล่ะ
อืม
กะหมานอยู่ได้สี่สามหาบ่เว้า
มาอยู่ <laughs> ยังบ่ได้เว้าติครับผม
อืม
จังว่าคือว่าครูบาคือเป็นทรงอารมณ์ดีที่เห็นโทรบอกบ่าวเฒ่าจังไหนคือว่า
โอ้ยเด็กมา มาตัวเก่านะ
ครับผม
มาตัวเก่าแล้ว
อืม ฝันในตองวันเลยติครับครูบา
แม่น
เห็นบอกบ่าวเฒ่าพี่น้องครูบาว่าฝันดีแล้วเด้ว่าท่าน
มักก็มักก็เอานำบ่มักแล้วก็แล้วแต่ก็เบิ่งเป็นด้วยความบันเทิง
อ่า เบิ่งของความบันเทิงนะครับเนาะ
ผ่านไปคันบ่ซื้อก็คันบ่ซื้อก็แล้วแต่
อืม
บ่ซื้อให้ครูบาจัดผู้เดียวก็ได้ เพราะว่า
<laughs> เออ
มันฝันต่องวดน่ะวันที่สิบหกน่ะตรงเลขมาฝันเห็นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูไปทำคลิป
ครับ ครับ
ไปทำคลิป ไปขับรถจั่งใดไปตำโพน
ครับ
รถนั่น มันปีนโพนมันหงายแต่งเลยไหม
ครับ
ป้ายทะเบียนรถหอยต้องแรงเห็นคักแต่ห้าห้าห้าศูนย์
อืม ครับผม
เออเป็นหยังบ่น้อก็เลยตื่น
ครับ อืม
บัดนี้ตกวันที่สิบวันที่สิบสิบสิบเจ็ดวันพระ
ครับ
กลับมาฝันว่างูตัวเก่างูเด็กน้อยห้าคน
ครับ
เด็กน้อยน่ะมัดผมจุกนี่ห้าคน
ครับ
พาไปเบิ่งไปไปเฮือนเก่า
ครับ
เฮือนน่ะเป็นคือจัง คือจังหนังแม่นาคนะ <coughs> เป็นเฮือนเก่าเป็นสมัยเก่า
ครับ ครับผม
ไปพอไปพ้องูตัวงูทองคำตัวนั้นน่ะ
ครับ
งูทองคำตัวนั้นก็เลยบอกว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อว่าซั่น
ครับผมอืม
ก็มาอันก็เลยบอก แล้วโค้ดเป็นตัวเลขไหม
ครับ
โค้ดเป็นตัวเลขนะเป็นห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปด
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าแปด
แม่น
อืม ก็เลยยังมักตัวเก่า
จัด ตัวเก่าเนาะ
อืม
มากกับ
เป็นมาอย่าลืมตัวเก่า อันนี้งวดเก่าท่านผู้ชม ห้าศูนย์กับห้าแปด
แต่สร้างลอตเตอรี่ไปเนี่ยตัวนี้
วงคักเนาะ
อืม ห้าแปดแปดหา
ครูบาวงให้คักเป็นเก่าหาพี่น้องอืม ครับ อืม
ใครอยู่ยัง สีสีสามซอย มันบ่เป็นตะลงอะนะ
ครับก็เลยบ่ได้ลงก็เลยบ่ได้บอกมันบ่ครับผม
เพราะว่า มันฝันบ่เป็นตะเว้าลงคลิป
ครับ
ก็เลยช่วงกินเอาผู้เดียว
ครับผม
แม่น
โอ
อืม
้
<laughs>
แต่ว่าไอ้ที่ฝันตรงวันที่ฝันว่าเบาเทา
ฝันฝันอัน ฝันอันว่าเบ้าเฒ่าล่ะไปเฮ็ดคลิป
ครับ
อยู่กลางทุ่งนาแหม
ครับผม
จักมันเป็นทุ่งนาจักผู้ชายเป็นผู้ชายจ่อยๆดอก
ครับ
มันเฮ็ดคลิปแล้วก็พากันเว้าถือโทรศัพท์เว้าอะนะ
ครับผม
เว้าไป ขึ้นรถ แต่บ่มีสองคนมีมีอีกผู้หนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
บ่เว้าชื่อแล้วดอก
ครับ
อืม
อืม
เอ้าช่องเบ้าเฒ่าคือมีสามบัดนี้สามสามคน
ครับ
ว่าเพิ่นได้ทีมงานมาเพิ่มบ่แต่แต่เบ้าเฒ่ากับแม่หมูบ่เห็นครูบาเด้
อืม ครับ
อืม วันนี้ไปขับรถจังไดจังไปไปตามโพ้นไหม
ครับ
ปีน
อืม คิดว่าเป็นเลขทะเบียนเบ้าเทา
ก็หาศูนย์นั่นแหล้ว
รถนี่พลิกเลยป่ะครับ
มันพลิกแต่มันหัก
พังพังบ่รถเนี่ย
มันบ่พังได้แต่มันพลิก พลิกหาบ่หงายเด้พลิกข้าง
แต่แข้งคาง
อ่าป้ายทะเบียนก็เลยห้อยต้องแรงนี่
อืม
มันห้อยห้อยตรงๆว่าสิ
ห้อย ห้อยห้อยตรงๆลงมา
ห้อยตรงๆครูบาว่าหาศูนย์มันสิเป็นลางบ่หยังวะ
เอาห้าห้าจะเป็นบนบ่ แต่ทั้งหามันห้าห้าห้าศูนย์เนี่ยครูบา
เออแม่มันสิห้อยเลข
ครับ
เลขหาศูนย์ห้อยตรงรองลงมา
อืม
เดี๋ยวครูบาสิสิสิบอก
ครับ
เขียนตามครูบารถสี่ห้าแปด
ครับผม เอาขึ้นได้สี่ห้าแปดครับครูบา
เฮ้ยเอารถ เอารถ
<laughs> สี่ห้าแปด
อืม
มาตรใส่สี่ห้าแปดนะ
เฮ้ยไม่สิบอกดอก
ครับ
แล้วก็หาศูนย์ซ้ำนั่นล่ะ จบ
ห้าแปดนี่อยู่บ่ครับผม
หืม
ห้าแปดตัดอยู่บ่
เฮ้ยก็แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเด้
ครับ
เน้นตัวนี้ คักเลยเลย
ครับผม ขีดไว้ก่อนหรือให้วงเลยครับผู้บา
ห้วยฟงรถหาศูนย์พะโว คัก
อืม
อืม
คักแล้ว
แม่น
ครับ จองไว้แล้วลอตเตอรี่สองคู่นี่
แม่น
โอ้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าคู่บาโทรไปบอกเบาเถาอยู่ว่าให้จอง
เออ เพราะว่า
<laughs> ครับ
มันบ่ออกยามมันออก
จังไดคือตีเป็นสี่ห้าแปด
ที่ห้าแปดนี่บ่
ครับ
ขึ้นมัก
อ
เบ้าเบ้าเบ้าตืรงๆว่าครูบาฟันได้สองคู่นี่ละ
ม ถ้าฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถบ่าวบ่าวเฒ่านี่บ่าวเฒ่าคิดว่าจะเป็นห้าห้าศูนย์ผู้ที่มากกว่าครับผู้บ่า
บ่
อืม
บ่มันมันมาฝันมันมาฝันอีกรอบนึงอ่ะเด้
ครับ ครับ
มันพอได้หาศูนย์
ครับ
อืม หาศูนย์กับเด็กน้อยหาคน
อืม กับเด็กหน่อยหาคน
มัดหัวจุกหัวจุกนั่นเป็นกลมๆอยู่หัวนี่
มัดหัวจุก ครับ
อืม
นะ
อืม
ย่างออกหนาเฮาเพอเวอร์เพอเวอร์ อันพวกนึงก็ คือจะเด็กน้อยโบราณเฮานี่แม่นมัดหัวจุกจุกอยู่หัวนี่
จะกุมารนี่บ่ค่ะ
ครับ
แม่นจุกกลมๆอยู่หัวนี่ผู้ผู้
อืม
ค่ะ
หลานผู้หลานผู้หลาน หาคน เต้นอันอันอันใส่อันโจงกระเบนนะ
ครับ
ค่ะ
บ่ใส่เสื้อจกมีแต่พูดใจจอย
ครับ
แต่หัวจุกนี่เอ๊ะจุกกับจุกคักจากกลมอุลูดอยู่
ครับ
ค่ะ
เลขไปเพิ่นก็บอกว่าเก่าได้เพิ่นบอก ห้าศูนย์เพิ่นว่า
กุมารน่ะบ่ค่ะบอก
บ่อันงูตัวเก่าน่ะแหม
โอ้งูทองคำน่ะบ่ค่ะ
งูทองคำตัวนั้นที่มันบอกตัวนี้ล่ะ
เห็นงูพร้อมในฝันนะบ่ครับผม
อืมเออกับงูตัวนั้นเพิ่นคือตัวน้อยกว่าเก่าบัด
แล้ว <coughs> แล้วเพิ่นคดเป็นตัวเลขพร้อม
แม่น
อืม
เพิ่นโคตรเห็นตัวเลขน่ะเป็นแปดห้าแปดแล้วก็มาโคตรเป็นห้าศูนย์
ครับ
แล้ว ก่อนก่อนก่อนสิหายไปเพิ่นก็ว่า ห้าศูนย์
หาศูนย์
ย่ำตัวเดียว
อืม ก็เลยมาตรงกับฝัน
อืมกับมากกับมากล่องกับรถเบาเท้า
อืม ครับผม
กับเว้นศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่เน้นตัวนี้ตัวเดียว
ครับอืม
จัดหนักแล้วเนี่ย
จัดหนักแล้วครูบาบอก
สร้างอีกสร้างน้ำโทษไปสร้างน้ำมัน พ่อใหญ่สายอยู่ บริต
ที่เป็นขายลอตเตอรี่
เอาวัด
เอาหมดหาศูนย์
แล้วก็โซ่
อืม
เจ๊
เอาผม ช่างน้ำเจ
เจ๊ก็เอาเอาเบิดแต่ว่าเอาศูนย์ห้า
แมน ศูนย์หาผมเอา
เออศูนย์ห้า
เกิดเลยหาศูนย์เลยให้ครู่บา
เออฟังเขา
เจเพิ่นว่าอยู่
เออ
ผมว่าครู่
สั่งน้ำเจที่แรกว่าเอาเบิดบ่บ่เอาเบิดเพิ่นก็เลยเอาให้บ่าวเฒ่า
อันซี่นี่ เว้า แบบแบบตรงๆเนาะ ครูบาหาเบิ่ง ของของคนอื่นแล้วเอาเอาหลักร้อยมาใส่ซื่อๆ
<laughs> หลักร้อยมาใส่
เออ เว้าตรงๆ
อืม
อ๋อ
เฮาบ่มุสาบ่
เอาหลักร้อยเพิ่นมาใส่
เออเอาหลักร้อยโอกผู้ใดแม่นๆมาใส่ซื่อๆ
ครับ
อาศัยอาศัยเขาเจ้าซื่อๆแม่น
อาศัยหลักร้อยเพิ่นแม่นๆอ่า
เห็นหลายเจ้ามันแม่นครูบาก็เลยจับ
ครับ
อาศัยตัวนี้บ่แม่นเลขครูบาเด้แต่อาศัยเขา เขาว่าเลขหลักร้อยไผแม่นครูบาก็เอาดึงใส่ตัวนี้ซื่อๆ
หลักร้อยถ้าแม่นก็หกพุ่นแล้ว
หกก็เอาหกใส่
หกห้าแปด
ค่ะ
อันนี้คือความคิดของครูบาเนี่ย
นะครับหลัก
คือเอาซีใส่เนี่ย
ถ้าหลักร้อยก็คือของพระบวชใหม่พี่น้องเอาหกมาใส่
อ่า
แต่ของเพิ่นก็มีหกกับสี่นั่นแหละ
อ่าแต่ครูบาน่ะมักซี
ค่ะ
มัก
แต่เป็น
อันนี้
ซี
ตัวรองของเพิ่นค่ะ
อ่า อันนี้นะเลขซีเนี่ยหลักร้อยบ่แม่นเลขฝันเด้แต่
อืม
ค่ะ
เลขบอกง่ายๆก็หาเบิ่งว่าผู้ใดโออันเจ้าใดหลักร้อยแม่นก็ครูบาก็เลยมักซี เอามาเสียบใส่ซื่อๆแม่นไผมักหลักร้อยแม่นๆไปหามาใส่ก็แล้วแต่
ครับ อืม
แต่ครูบาคิดว่าตัวนี้มันสิเป็นลาง
ครับ
<coughs> ในความรู้สึกนะ
อืม
นี่สิเป็นบน
ครับ อืม
ในความรู้สึกแต่หาเขาเอาจังสี่ละ
ครับอืมเอาท่านผู้ชม
เป็นลางนั่นแหละ
นะครับที่มาครู่บามาที่มาของสามตัว ครู่บาเพิ่นเก่าลักร้อยอันใดแม่นๆเพิ่นก็จับมาใส่ใส่กับเลขฝันนี่เนาะพี่น้องเนาะ
งวดก่อนนั่นก็ ฝันตองงวดปั๊บก็ได้แปดห้ากับสี่สามหั่นแหละแต่สี่สามบ่อยากเรา
อืม อืม
น้ำหนักมันบ่แน่นกับมันลามก
ครับผม
เว้าออกเว้าไปผัดเดียว
อืม
จังซั่นจังสี่ครูบาก็เลยซื้อเอาผู้เดียวซะ
ครับผม อืม
แล้วบ่เว้าลงคลิป
บ่เป็นหยังครับงวดนี้เอาไหมนะครับท่านผู้ชม อืมงวดนี้เอาไหมนะครับ
กับฝันน่ะหมากัดมือน่ะ
อืม
ครูบาก็บ่ลงนะว่ามันบ่บ่ย่านว่าอันนั้นแต่แท้เลขมันเข้าซื่อ
ครับ อืม
มันบ่บ่ฝันได้ป่านะมันบ่แม่นเข้าตัวนี้ฮะมันนี่มันบัง
อืม
มันไปเข้าสี่สามซื่อๆเว้นื
อ ม เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับครูบาก็ฝันต่องวดนะครับงวดนี้ นะครับลองเบิ้งนะครับลุยต่อบ่มักก็บ่เป็นหยังครูบาว่า
โอ้ย
นะครับ
บ่มักก็บ่เป็นหยังบ่มักก็บ่ต้องซื้อ
เออนะครับครูบาก็ว่าฝันต่องวด
ก็เบิ่งเพื่อความบันเทิง
นะครับ
เบิ่ง
งวดมันเข้ากับเข้าแล้วพี่น้องงวดบ่เข้าก็คือบ่เข้าครูบาว่าเนาะพี่น้องเนาะเอากราบขอบคุญขอบคุณครูบาท่านผู้ชม
ซีเรียส ซีเรียสกับมัน
นะครับพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาว่าเขาเบ้าเท่ากับมาคือเก่าแล้วพี่น้องมาหาครูบาคือเก่านะครับเพราะว่า งวดแม่นงวดของครูบาแม่นกับแม่น นะครับงวดบ่แม่น กับงวดบ่แม่นกับบ่เข้าแล้วพี่น้องนะครับผม แต่ว่า
บ่แม่นก็สร้างขอแต่ให้ถูก มันว่า
<laughs> อ่ะครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ